สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ดาวออกกำลังกายที่บ้านมานานวันนี้ก็เลยว่าจะไปยิมสักหน่อยค่ะบวกกับช่วงนี้ดาวเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะคะ ก็คือจะบอกว่าหลุดไปเยอะมากน้ำหนักเนี่ยขึ้นมาหลายกิโลเลยค่ะพุงออกเลยนะคะ ซึ่งวิธีการลดไขมันที่เห็นผลมากๆเนี่ยคือการที่เราไป weight training แล้วก็การ cardio นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะดาวก็เลยจะมาแชร์ gym routine ของตัวเองนะคะ เผื่อว่าในนี้มีใครที่มีเป้าหมายค่ะ ที่อยากลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อนะคะ จะได้เอา routine นี้ไปทำตามได้ค่ะ ก่อนไปยิมเนี่ยก็จะมา mix and match ชุดออกกำลังกายให้มั่นใจพร้อมออกกำลังกายค่ะดาวว่าการที่เราเลือกชุดออกกำลังกายที่กระชับกับตัวเนี่ยมันก็จะทำให้เรานะคะ ออกกำลังกายได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ออกกำลังกายได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ดาวก็เลยเลือกเป็นนี่เลยค่ะ เสื้อ sport bra สีขาวนะคะ detail แบบสวยมาก แล้วก็ match กับกางเกงขาสั้นสีแดงค่ะ กระชับเข้ากับตัวมากๆเลยนะคะ ส่วนเสื้อเนี่ยก็จะมีการคลุมนะคะ เป็นเสื้อคลุมสีดำก่อนไปยิมนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็จะเข้ากับรองเท้าของดาวค่ะ ซึ่งก็เป็นสีดำเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปลองแต่งตัวกันดูนะคะ เราจะมา complete look ของเราแบบเซ็กซี่แบบสาวรักสุขภาพค่ะ ด้วย Eversense Chic Moist Cologne นะคะ เป็นกลิ่น Sexy Sweet ค่ะ ซึ่งกลิ่นหอมลงตัวมากๆเลย หอมแบบเซ็กซี่นะคะ ฉีดแล้วมั่นใจมากๆเลยค่ะ พอฉีดแล้วเนี่ยกลิ่นเขาจะมีความหอมอ่อนๆนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายอารมณ์ดีมีความมั่นใจในการไปออกกำลังกายค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาอยู่ที่ยิมแล้วนะคะ เราก็จะมาออกกำลังกายเน้นทุกส่วนเลยค่ะ โดยที่เราจะมาเริ่มต้น warm up ด้วยการวิ่งบนลู่วิ่งกันก่อนนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องวิ่งเร็วมากค่ะ เพราะให้ร่างกายเนี่ยได้ warm up กระปรี้กระเปร่านะคะ ในการออกกำลังกายของวันนี้ค่ะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ Warm up เสร็จไปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเน้นในส่วนของก้นแล้วก็ขากันค่ะ ด้วยท่า Squat Smith Machine นั่นเองนะคะ ซึ่งเหตุผลที่เลือกท่านี้เนี่ยเพราะว่าเราสามารถยกน้ำหนักได้เยอะค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ 10 กิโลนะคะ แต่ละข้าง แล้วก็ท่าเนี่ยมันก็จะเป๊ะกว่าที่เราทำแบบ free weight กับดัมเบลนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ 12 ครั้งนะคะ 3 เซตด้วยกันค่ะ ท่าที่ 2 คือท่า Banded Pull Up ค่ะ ท่านี้เนี่ยได้กล้ามเนื้อส่วนบนโดยเฉพาะหลังและต้นแขนค่ะ ท่านี้อาจจะยากนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะแข็งแรงมากขึ้นอีกหน่อยเนี่ยเราไม่ต้องใช้ยางยืดก็ได้แล้วค่ะ
ท่าที่ 3 คือท่า front and side raise นะคะ ซึ่งท่านี้เนี่ยก็จะเน้นไหล่กลม ต้นแขน firm ค่ะ สามารถยกไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ใช้น้ำหนักที่ไม่ต้องหนักเกินไปค่ะ จบท้ายด้วยท่าสำหรับเน้นท้องล่างนะคะ อย่างท่า leg raise ค่ะ ท่านี้เนี่ยเราจะทำบนพื้นก็ได้เหมือนกันนะคะ เราจะต้องพยายามล็อกหลังให้ติดกับเบาะค่ะ แล้วก็ได้หน้าท้องล่างเต็มๆเลยค่ะ ทำทุกท่า 12 ครั้ง 3 เซตนะคะ
ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นท่าออกกำลังกายที่โดนกล้ามเนื้อทุกส่วนเลยค่ะ แต่เหงื่อเยอะขนาดนี้ออกกำลังกายหนักขนาดนี้ก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะเราเนี่ยเป็นสาวมั่นเซ็กซี่สุขภาพดีเนี่ยมายิมแบบนี้ก็ไม่ลืมค่ะ ที่จะพก Eversense Cologne ติดตัวมาด้วยค่ะ ซึ่งขนาดเนี่ยคือพกพาง่ายมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นสายออกกำลังกายเนี่ยต้องมีติดกระเป๋าไว้เลยค่ะ แค่นี้เนี่ยเราก็ออกกำลังกายหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นแล้วค่ะ
และให้ทุกสไตล์ของเราเชิด shine ในแบบที่ใช่ complete ทุกลุคที่เป็นเราด้วย Eversense Chic Moist Cologne กลิ่น Sexy Sweet กันนะคะ